สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ autolifethailand.tv นะครับมีภารกิจหนึ่งครับที่ผมเองนะครับมีความสนใจอย่างมากคือในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้อยางรถยนต์เพราะวันนี้ครับมีหลายๆท่านนะครับถามไถ่ผมมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับการเลือกซื้อยางรถยนต์ว่าเวลาเราเข้าไปที่ร้านยางรถยนต์แล้วเนี่ยเราจะซื้อยางรถยนต์ที่มีอายุการผลิตยางรถยนต์ใหม่เก่าแค่ไหนยางรถยนต์ที่ผลิตมาใหม่มีผลต่อการใช้งานดีหรือไม่ดียางรถยนต์ที่มีอายุการผลิตที่เก่ากว่ายางรถยนต์ที่ผลิตออกมาใหม่ๆนั้นมีประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยแตกต่างจากยางรถยนต์ที่ผลิตมาใหม่ๆหรือเปล่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับด้วยข้อสงสัยแบบนั้นผมเองก็สามารถที่จะตอบได้ครับแต่การตอบที่แท้จริงผมขอความร่วมมือจากบริษัท Bridgestone ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตยางรายใหญ่ของประเทศนะครับมาคุยกันชัดๆมาพิสูจน์กันชัดๆว่ายางรถยนต์เก่ากับยางรถยนต์ใหม่มีประสิทธิภาพการใช้งานแตกต่างกันหรือเปล่าเพราะในวันนี้ครับในสต็อกของร้านยางมียางรถยนต์ที่ผลิตมาแล้ว1 ปี 2 ปี 3 ปีที่อยู่ในร้านยางโดยทั่วไปมีให้เราได้เห็นแน่ๆวันนี้เราจะมาทดสอบทดลองยางกันครับว่ายางที่มีอายุการผลิต3 ปี 2 ปี 1 ปีมีประสิทธิภาพต่างกันมากน้อยแค่ไหนและการทดลองวันนี้ทดลองจริงๆทดสอบจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทาง Bridgestone ประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้ สำหรับการเลือกซื้อยางนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับว่ายางอายุ1 ปี 2 ปี 3 ปีนะครับมีผลต่อการใช้งานหรือเปล่าในเบื้องต้นต้องบอกอย่างนี้นะครับในส่วนตัวผมนะยังไม่ได้ไปลองขับผมเชื่อว่าไม่มีผลแต่ยางที่นำมาใช้ต้องอยู่บนเงื่อนไขนี้ครับท่านผู้ชมอยู่บนเงื่อนไขของการเก็บรักษาของร้านยางมาตรฐานของร้านยางด้วยนะที่ผมพูดถึงว่า1 ปี 2 ปี 3 ปีไม่มีผลเนี่ยร้านยางนั้นต้องเป็นร้านยางที่มีการเก็บรักษาที่ถูกต้องห่างจากความร้อนห่างจากแสงแดดห่างจากความชื้นห่างจากสารเคมีและของมีคมต่างๆนั่นคือสิ่งสำคัญก่อนนะครับในการเลือกซื้อยางผมไม่มีปัญหาว่าคุณจะซื้อยางยี่ห้ออะไรร้านแบบไหนแต่ร้านนั้นต้องมีมาตรฐานในเรื่องของการจัดเก็บต้องมีมาตรฐานในเรื่องของการดูแลรักษายางร้านไหนก็ได้ครับที่ท่านผู้ชมสะดวกที่ท่านผู้ชมคิดว่าปลอดภัยที่ท่านผู้ชมคิดว่าเขาเก็บอย่างถูกต้องเพราะการเก็บยางมีผลอย่างมากต่อคุณภาพของยางถ้ายางใหม่ปีเดียวแต่เก็บไม่ถูกต้องเก็บอยู่ในห้องอับๆชื้นๆร้อนๆก็มีคุณภาพยางที่แตกต่างกันไปแน่ๆตรงนั้นคือสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเข้าไปดูด้วยนะครับว่าซื้อยางได้ครับแต่ผมอยากให้เลือกซื้อยางที่ร้านที่ได้รับมาตรฐานหรือร้านที่มีการเก็บยางแบบมาตรฐานผมเชียร์ในแบบนั้นและนี่คือยางเก่ายางใหม่ซึ่งในวันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่ายางชุดไหนเป็นยางที่เก็บมาแล้ว3 ปียางชุดไหนที่เก็บมาแล้ว2 ปี ยางชุดไหนที่เพิ่งผลิตออกมาในปีนี้ ผมไม่ทราบ จะเป็นการลองในแบบ blind test รับรู้กันที่ความรู้สึกล้วนๆ รับรู้กันที่ feeling ล้วนๆ ไม่มีการบอกกัน เพราะวันนี้ต้องขอบคุณทาง Bridgestone ครับ ที่ช่วยเหลือในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการทดสอบครั้งนี้ เราเอามาให้เห็นกันชัดๆ ว่ายางเนี้ยเป็นอย่างไร เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รับทราบครับว่า 3 ปีซื้อได้ไหม 2 ปีซื้อได้ไหม คลิปนี้เป็นคำตอบให้แน่ๆครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยครับว่าเจ้ายางเก่ายางใหม่ ในประสบการณ์การขับรถของผมในประสบการณ์การนั่งรถของผมมาเนี่ยผมจะแยกยางออกหรือเปล่าว่ายางไหนยางเก่ายางไหนยางใหม่ ถ้ายางทั้ง 3 ชุดนี้เก็บในมาตรฐานที่ถูกต้องครับ และก่อนที่เราจะไปลองกันนะครับ เราก็ต้องมาทำให้ยางพวกนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานเหมือนกันนะครับ ก็คือแรงดันลมยางนะครับ แรงดันลมยางด้านหน้านะครับอยู่ที่ 220 นะครับ แรงดันลมยางหลัง 210 ทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานเพื่อให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการลองขับเนี่ยความนุ่มนวลการเกาะถนนเสียงรบกวนเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรารู้กัน เราจะมีเครื่องวัดด้วยนะครับ มีแอปพลิเคชันในเรื่องของการวัดเดซิเบลของเสียงด้วยนะทำทุกอย่างให้รู้กันไปเลยว่า ยางที่เวลาเราต้องการซื้อเนี่ยอยากจะซื้อยางใหม่ ยางเก่ายางค้าง 2 ปี ประสิทธิภาพยางจะเป็นอย่างไรทุกอย่างต้องเคลียร์ต้อง confirm ครับ และอย่างนี้ครับทำให้เห็น แรงดันลมยางลมหน้า 220 ชัดเจนครับ เดี๋ยวเราเช็คกันเลยดีกว่า Bridgestone เขาท้าเรามา เป๊ะครับ 210 นะครับ มาตรฐานนะทั้ง 4 ล้ออย่างที่ผมพูด ยางหน้า 220 ยางหลัง 210 นะครับ นี่คือมาตรฐานของลมยางที่ใช้งานจริง ๆ เพื่อเราจะได้รับรู้ถึงสมรรถนะในทุกด้าน ความเงียบ ความนุ่มเกาะถนนเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรารู้กันครับ แล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็มาลองกันจริง ๆ นะครับ ในสนาม Bridgestone Proving Ground เลยนะ เป็นสนามทดสอบยางแบบระดับโลกเลยนะครับ เรามาดูกันซิว่ายางที่เก็บแล้วกันยางที่เก็บมา 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือยางใหม่ที่เพิ่งผลิตออกมาเนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกันหรือเปล่า มีคุณสมบัติแตกต่างกันหรือเปล่า โดยวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์เบลครับขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ อาจารย์จะมาเป็นผู้ขับให้เรา โดยที่ Autolife Thailand และผมเนี่ยนะครับจะเป็นผู้สังเกตการณ์จับอาการของยางความรู้สึกของยางว่ารู้สึกอย่างไรแบบไหนนะครับ บอกกันตรงๆครับ เพราะว่าการขับที่นี่เนี่ยต้องการการขับที่เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายอ่ะเพราะว่าสถานีทดสอบมันมีหลายสถานีนะครับ อาจารย์มีความเชี่ยวชาญมีความคล่องอยู่แล้ว ในแต่ละสถานีแม่นแน่ๆนะครับ ถ้าผมขับเองเนี่ยหนึ่งเดี๋ยวผิดนะเพราะยางในนี้มีอยู่ 3 เส้น ยางเส้นแรกคือเส้นนี้ไม่รู้ว่า คือยางมาตรฐานไหน ยางปีไหน แต่ก่อนที่เราจะขับ ก่อนที่เราจะ test จริง อาจารย์บอกว่าต้อง warm up 2 รอบ ยางทุกเส้นทุกชุดจะถูก warm up 2 รอบ และนี่คือการ warm up รอบแรก ในสถานีแรกที่เราจะลองจะเป็นสถานีอะไรครับอาจารย์ครับ
จะเป็น lane change ครับผม
Lane change
double lane change
การเปลี่ยนเลนกระทันหัน 2 ครั้งติดกัน
ใช่ครับ
ความเร็วเป็นยังไงครับอาจารย์ครับที่ใช้
อยู่ที่ประมาณ100ครับ
ความเร็ว 100อ่าฮะ
100 จากนั้นก็จะมาที่วัดเสียง pattern noise
วัดเสียงโอเค
ครับ ก็คือถนนเรียบปกติ
ครับ
ดูเสียงเข้ามาห้องโดยสารว่า มีเสียงดังขนาดไหน เราจะใช้ตัวมือถือเป็นตัววัด
มีแอป
ใช่ครับมีแอป
โอ เค
ก็เลยแค่ reference พอผ่านจากตัววัดเสียงเสร็จปุ๊บ ก็เข้าตัวcornering high speed ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 110ใช่ครับเข้าโค้งประมาณ110
ก็คือเข้าโค้ง ครับ
ครับผมโอเคครับเราจะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่ lane change ที่เป็น double คือกระทันหันติดกัน 2 ครั้ง
ใช่ครับ
ผมก็ต้องจับอาการนี้แล้วครับว่ายางนี้ชุดนี้เนี่ย อาการเป็นอย่างไร นี่นะ Toyota Yaris นะครับ ยางที่เราใช้นะครับเป็นยาง 165 60 R14 นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้ว ดูซิว่าเป็นอย่างไรในการใช้งานจริง
เดี๋ยวต่อไปวัดความเร็วที่100ครับใช้แอปในการวัดเสียง
ครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดเสียงกันนะครับท่านผู้ชม นี่110นะครับ นี่ไม่ถึง110ด้วยเฉียดเฉียดไป
เฉียด
นี่
มัวแต่ดูกล้อง
เรามัวแต่ดูกล้องแต่ดูอาการเนี่ยจับอาการได้ว่ายางเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะ lane change อีกรอบนะครับ เมื่อกี้อาการเป็นยังไง ผมพอจะจำได้ละในยางชุดนี้ นี่100นะนี่100นะ เวลาเราทดสอบจริงๆของเราเนี่ย ไม่ถึง100เลย ที่เวลาค่ายรถไปทำ instructor ไปทำเนี่ย60 80ก็ยกกันแล้ว นี่100ครับ ความเร็ว100โค้งซ้ายยาวๆครับ110 110นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องเอียงอย่างนี้ เป็น lane change ครั้งสุดท้ายนะครับ ขับโหดขับโหด อาจารย์ก็ขับโหด
ลดหน่อยครับ
Road noise โอเค อันนี้ผมก็จะกดอัดตรงนี้ อันนี้จะเป็น
ความเร็ว 80 ครับ
80 นะครับ คือรูดเวลาเหมือนเราวิ่ง
ใช่ครับ ใช่ ฝั่งนี้ก็จะขับแค่ 40
เข้าสู่แทร็กเปียก
ใช่ครับ
ถนนเปียกนะครับท่านผู้ชมมาดูกันซิว่าการยึดเกาะประสิทธิภาพของยางเป็นอย่างไร
เปียก เดี๋ยวต้องปิดตัว traction control นะ
ใจร้ายด้วยอ่ะปิด traction ด้วย ปิดระบบช่วยเหลือของรถออกไปหน่อยแต่ใช้งานจริงอย่าปิดนะครับท่านผู้ชม
อันตรายครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นการขับที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อจะดูอาการของยางเนี่ย คือถ้าผมเจอโค้งแบบนี้ฝนตกต่อไปเนี่ยผมไม่มาเร็วขนาดนี้แน่ๆนะครับแต่นี่ คือตอนนี้ที่จับอาการได้นะครับท่านผู้ชมครับคือมันเสียงของยางที่รีดน้ำเข้ามาเนี่ยมันยังรีดไม่ค่อยดีแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของอะไรเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เดี๋ยวไปดูกันอีก2ชุด นะครับว่าเป็นอย่างไรนี่เป็นชุดอ้างอิงนี่ก็ไม่รู้นี่ยางเก่าหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะนี่ยางเก็บ3ปีเปล่าผมก็ไม่รู้นี่ก็หมดรอบแล้วใช่ไหมครับนี่เราหมดรอบแล้วนี่คือรอบแรก
รอบแรก
ชุดแรกนะครับสำหรับยางชุดแรกที่นำมาอ้างอิงว่าจะเป็นยางชุดกลางอยู่แล้วเดี๋ยวอีก2ชุดนำมาเปรียบเทียบกับชุดนี้ว่าชุดไหนแย่กว่ากันหรือดีกว่ากันหรือไม่ต่างกันต้องรอดูครับ และนะครับการลองยางชุดแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ นี่เรากำลังจะมาเปลี่ยนยางชุดที่2นะครับท่านผู้ชมทางทีมงานของ Bridgestone จะมาเปลี่ยนยางชุดที่2ซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นยางปีไหน เดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จไปวัดแรงดันลมยางกัน ให้เท่ากันคือหน้า 220 หลัง 210 เปลี่ยนกันเห็นๆช่วงนี้ แวะกินน้ำก่อนเวียนหัวแล้ว แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาลองขับในยางชุดที่2ละยังงงๆอยู่เหมือนเดิมว่า ยางชุดนี้เก่าหรือใหม่กว่า ยางชุดแรกที่เราลองกันนะครับในกติกาเดียวกัน คนขับท่านเดียวกัน ความมึนหัวเหมือนกัน นะครับในตอนนี้เราก็ต้องลองกันไปจนให้ครบ3ชุดนี่แหละครับเดี๋ยวมาดูซิว่าสภาพยางกับสภาพผมเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากผ่านยางชุดที่3กันนี่ผมยังไม่ได้ขับนะเพราะเสร็จจากยางชุดที่3แล้วผมต้องเอาไปลองขับจริงๆแต่เป็นถนนนอกเป็นการใช้งานจริงนะครับว่าเป็นอย่างไรก็ต้องวอร์มยาง2รอบ จริงๆนะตอนวอร์มยางนี่ผมไม่ต้องนั่งก็ได้นะ <laughs> นะครับก็วอร์มเพื่อให้อุณหภูมิของยางอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานจริงอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อให้สะท้อนบุคลิกของยางได้ดีที่สุด ถ้าเวลาตรวจเช็คลมยางอย่างครับอาจารย์เราควรจะตรวจเช็คลมยางในอุณหภูมิแบบไหนหรือว่าในช่วงไหนดีครับอาจารย์
ก่อนที่จะขับรถนะครับหรือว่ายางที่ยังไม่ร้อนนะครับผมก็คือเหมือนสตาร์ทรถตอนเช้า
ครับอาจารย์
ขับห่างจาก ปั๊มน้ำมันสัก200เมตรหรือ100เมตรก็ขับไปเติมได้ครับแต่ถ้าเกิดเราวิ่งยาวๆแล้วเราไปเติมเนี่ยด้วยที่ว่า
อ๋อ
pressure ยางมันเริ่มคงที่ละมันขยายตัวเต็มที่ละจาก30เป็น32อะไรเงี้ยครับถ้าเราเติมเข้าไปอีกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่32ละมันจะเป็น 33เพี้ยนครับมันจะเพี้ยน
ครับ เพี้ยน ก็คือต้องเติมลมในขณะที่ยางเย็น
ก่อน ใช่ครับยังเย็นอยู่ครับไม่ใช่ตอนเย็นนะครับ
อ๋อโอเค ครับยางเย็น
ยาง เย็น
โอเคถ้าวิ่งตั้งแต่เช้าถึงเย็นยางร้อนแน่ๆนะครับอ๋อโอเคคือตอนเช้าขับออกมาจากบ้านไปเติมลมดีที่สุด
ยาง ร้อนแน่ๆครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเห็นครับมีรายละเอียดมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้หมดเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นเติมกันบ่ายๆ นะครับขับรถกันมาอ้าวเติมลมยางสักหน่อยเช็คลมยางสักหน่อย
ใช่
เพี้ยนหมด
เพี้ยนครับ
ครับ
เพราะว่าลมยางมันจะเพิ่มขึ้นจากสมมติมันขึ้น32เราจะเติม30เนี่ย มันก็ลงอีกแสดงว่าลม
กลายเป็นอ่อนเลย
อ่อนลงอีก
เอาแล้วนะครับเราจะเข้าสู่สถานีแรก double lane change คือเลี้ยวกระทันหัน2ครั้งติดกัน เป็นการขับที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อจะดูอาการของยางเนี่ย อันนี้ก็คือการ จับอาการจับความรู้สึกของยางในเซตที่ 2 ไม่รู้ยางเก่ายางใหม่ไม่รู้ โชคดีที่มีแค่ 3 ชุดให้ลอง นะครับ ถ้า 4 ชุดเนี่ยยางเก่าไม่รู้แต่คายของเก่าแน่ๆนะครับ โดยอาจารย์ขับแบบนี้นะครับ มากันแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือยางอีก 1 ชุด ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า feeling จะเป็นอย่างไร อาการจะเป็นอย่างไร และผลสรุปในสนามทดสอบเนี่ย เป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปขับในถนนจริงนะครับ มาดูซิว่าผมจะจับอาการรถได้มากน้อยแค่ไหนในการขับจริงๆของผมครับ และตอนนี้นะครับคือยางชุดที่ 3 นะครับ ในวันนี้นะครับ 165 65 R14 นะครับ มาดูกันครับว่า feeling จะเป็นอย่างไร อาการจะเป็นอย่างไร ผมจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ใช่แค่ยางแล้วตอนนี้ ครับ นี่รอบที่ 3 ครับ ไม่รู้นะครับ ว่าตัวนี้จะยังไง ถ้าขับทั่วไปใน feeling การใช้งานปกติอะ
ครับ
ไม่เค้นมันออกมาไม่มีทางจับได้เพราะว่าใกล้เคียงกันมาก
ครับ ครับ
แต่ถ้าเค้นแบบนี้
ครับ
ถ้าเค้นมันมีความแตกต่างแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานในแบบปกติอย่างเราขับเนี่ย ผมว่าแทบจะหาความต่างยากมากวันนี้ก็ต้องเรียนกันให้ทราบว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ไปเร็วขนาดนี้แต่ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยโหในความเร็วอย่างนี้ในโค้งแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถนนเปียกแบบนี้ไม่มีทางครับที่วิ่งกันอยู่ที่ 60-80 ในโค้งลึกๆอย่างนี้ด้วยเป็นไปไม่ได้นะครับเราแตะเรายกกันไปตั้งแต่ต้นแล้วแต่นี่เราเค้นเพื่อให้ดูความแตกต่างของยางจริงๆว่ามันเป็นอย่างไรมันมีความแตกต่างแต่ผมไม่รู้ว่าผมผิดหรือถูกนะแต่ฟีลลิ่งที่มันมาเนี่ยแตกต่างแน่ๆแต่ความเร็วปกติแบบอย่างเงี้ย จับยากครับจับยากจริงๆก็เข้าสู่ station ที่ 2 แล้วนะครับ คือการลองขับในถนนจริงกับกติกาเดิมๆคือ blind test เราจะไม่ทราบเลยว่ารถที่เราขับนั้นคือยางปีไหน เราต้องใช้ความรู้สึกจับอาการเอาเองครับว่ารถที่ผมขับเนี่ยคือ feeling ยางปีไหน ผมอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดก็ได้ว่ายางปีใหม่จะดีกว่าปีเก่า ยางปีเก่าอาจจะดีกว่าก็ได้ วันนี้ทุกอย่างลุ้นกันจริงๆครับว่าสิ่งที่ผมคิดถูกหรือผิด เดี๋ยวเราไปลองกันครับกับคันนี้ครับ Toyota Yaris 1.2G กับยางแบบ blind test ครับ Bridgestone ไม่รู้ว่าปีไหนครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่การขับในถนนจริงๆ เป็นการใช้งานจริงแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ายางที่ผมนำมาขับในรถคันนี้เนี่ยเป็นยางปีไหนนะไม่รู้ แต่เดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะครับ ในตอนนี้นะเราไม่ดูในเรื่องของสมรรถนะของรถนะครับ ช่วงล่างเป็นอย่างไรไม่ดูจับเฉพาะ feeling ยางอย่างเดียว อันนี้เป็นตัวอ้างอิงนะ ยางนี้เป็นถือว่ายางชุด A จำ feeling ไว้ว่าเป็นอย่างไร ยากครับ บอกได้เลยว่าภารกิจครั้งนี้นะ ยากมาก แต่น่าสนุกดีครับ น่าสนุกดีว่าดูซิว่าสิ่งที่เราคิดเสมอว่ายางเก่า จะต้องแย่กว่ายางใหม่ หรือยางใหม่มันคือดีที่สุดจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าครับลองเบรกลองอะไรดู เราต้องจับอาการยางแยกออกจากอาการของช่วงล่าง feeling ของช่วงล่างนะครับ handling ก็ต้องแยกว่าอาการไหนมันเป็น feeling ของยาง อาการไหนมันเป็น feeling ของการเซตช่วงล่างกับพวงมาลัย สนุกดีครับ สนุกดีครับ และตอนนี้นะครับเป็นยางชุดที่ 2 นะครับสำหรับการลองแบบ blind test ครั้งนี้นะ ส่วนใหญ่ blind test ของผมนี่จะลองพวกลองไวน์ซะเยอะนะ มีครั้งนี้มาลองยางนะครับ ก็เปลี่ยน feeling กันไปหน่อย เอาว่ากันแบบไม่มั่วนะ ยางตัวเนี้ยเมื่อกี้ต่างกันแล้วอ่ะ คือในเรื่องของความนุ่มกับความเงียบเนี่ย ตัวนี้มาละ ตัวนี้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้มากมายนะ ถ้าคนที่ไม่จับอาการจริงๆ ผมว่าก็ไม่น่าจะรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่วันนี้มันเป็นการขับแบบจับผิดเนี่ยถ้าเรามาจับกันจริงๆอ่ะตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันนุ่มกว่ามันเงียบกว่า เมื่อเทียบกับตัวเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นยางชุดที่ 2 เสียงรบกวนก็เข้ามาน้อยน้อยกว่าชุดยางเมื่อสักครู่นี้ แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นชุดยางชุดสุดท้ายนะครับ คือชุดที่ 3 นะที่เราจะต้องมาลองในเรื่องของ blind test กันว่าเป็นยางปีไหน feeling เป็นอย่างไรนะครับ โอ้ ตอนนี้จับอาการยากแล้วจับอาการยากแล้ว มันท้าทายดีนะครับท่านผู้ชมว่าการลองขับของเรา feeling ของเราเป็นอย่างไร แต่เริ่มจับอาการได้บ้างเหมือนกันนะครับ ผมเคยเรียนให้ทราบครับถนนบ้านเราเหมาะที่จะ test ยาง test รถที่สุดในโลกแล้วครับเพราะมันไม่มีความเรียบ นะครับเนี่ยมันจะดุบดับดุบดับนะครับเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ถึง feeling ของรถที่ดีมากขึ้นแต่ถ้าเป็นการใช้งานมันคงไม่ดีหรอก ใช้งานในชีวิตประจำวันคงไม่ดีแต่ถ้าจับอาการของรถเนี่ยดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกับการลองขับแบบ blind test กับทาง Bridgestone ครั้งนี้นะครับตอนนี้ยังไม่เฉลยนะครับว่ารถคันไหนใช้ยางชุดปีใดแต่จากความรู้สึกของผมนะชุด A ชุด B ชุด C ทั้งจากที่ขับในสนามและขับนอกสนามที่ใช้งานจริงผลสรุปของผมนะผมให้คะแนนชุด B ให้เป็นเบอร์ 1 เลยชุด C เบอร์ 2 ชุด A รถคันแรกที่ขับเนี่ยผมให้คะแนนน้อยที่สุดทั้งในเรื่องของอะไรบ้างครับท่านผู้ชมทั้งในเรื่องของ handling ทั้งในเรื่องของการเกาะถนนทั้งในเรื่องของเสียงของยางในหลายๆอย่างในหลายๆรูปแบบการใช้งานเนี่ยคะแนนของยางชุด B นำมาเลยในสายตาของผมชุด C รองลงมาและชุด A คือสุดท้ายแต่เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับท่านผู้ชมว่ายางที่อยู่ในรถทั้ง3คันเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 เนี่ย ยางในชุดรถคันเบอร์ 3 เป็นปีไหน เบอร์ 2 เป็นปีไหนเบอร์ 1 เป็นปีไหนมาเฉลยกันเลยครับมาดูกันได้เลยครับผม และนี่นะครับคือรถเบอร์ 1 ใช้ยางชุด A คือรถที่ผมให้คะแนนน้อยที่สุด วันนี้เรามาดูกันครับยางเก่ายางใหม่ performance เป็นอย่างไร เฉลยกันนะตรงนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อน โอ้โห ยางปี 20 ปีใหม่ที่สุด ผมให้คะแนนน้อยที่สุด นี่ขนาดผมนะ พอมีประสบการณ์ในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการ test ยางมายังจับอาการยากเลยนี่คือให้คะแนนเขาน้อยที่สุดเดี๋ยวไปดูคันที่2ที่ผมให้คะแนนเขาเยอะที่สุดดูซิ เป็นยางปีไหน และนี่นะครับคือยางชุด B ยางที่ผมให้คะแนนมากที่สุดนะใน blind test มาดูกันเมื่อกี้คะแนนน้อยสุดใหม่ที่สุดเลยตายแล้วงานนี้ นี่คือคะแนนเยอะที่สุดนะครับ เปิดกันเห็นโอ้โหปี 18 เก่าที่สุด โอ้โหเนี่ยผมให้คะแนนเขาดีที่สุดเลยนะเสียงเงียบสุดเกาะถนนด้วย โอ้โห เปลี่ยนทัศนคติหลายหลายอย่างในมุมมองของผมแล้วครับท่านผู้ชมโอเคนี่คือยาง B-Boy นะครับชุด B ปี 18 ครับ และนี่คือยางชุดสุดท้ายนะครับที่เรา blind test กันคือ C-Cat นะครับคะแนนของ C-Cat เนี่ยผมให้เป็นเบอร์ 2 นะ เดี๋ยวดูครับว่าเขาหลอกผมหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันชัดเจนครับนี่คือยางปี 19 โอ้โหท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างผิดคาดเลยนะยางปี 19 ยางปี 18 ยางปี 20 คะแนนที่ผมให้มาเนี่ยมันแปลกมากๆเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่ายางพวกนี้เนี่ยเป็นอย่างไรหลังจากที่เราร่วมกิจกรรมกับทาง Bridgestone ในเรื่องของ Blind Test ปีของยางครับผม แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกับภารกิจกิจกรรมที่ทาง autolifethailand.tv ร่วมกับทาง Bridgestone นะครับวันนี้นะครับได้ความรู้ใหม่ๆมากเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนต้นการลองขับตั้งแต่ครั้งแรกว่าเราลองขับกันแบบไม่มีเตรียมมีการเตรียมการแค่การแปะยางไว้เท่านั้นเองเพราะมันเป็นเรื่องที่คลางแคลงใจผมมาตลอดนะครับว่ายางเก่ายางใหม่มีประสิทธิภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนวันนี้ครับชัดเจนนะครับว่าพอเป็น blind test แล้วเนี่ยรับรู้จากความรู้สึกล้วนๆผมยังทายผิดผมยังตัดสินว่าเจ้ายางที่ปี 2018 นี่คือยางที่ดีที่สุดนั่นคืออะไรครับท่านผู้ชมครับบ่งบอกได้2แบบละบ่งบอกว่าผมอาจจะไม่มีความรู้ผมอาจจะจับ feeling ไม่ได้ก็ได้บ่งบอกว่ายางคุณภาพของยางที่ผ่านการเก็บที่ถูกต้องการดูแลรักษาที่ถูกต้องยังมีคุณภาพที่ดีอยู่เหมือนยางใหม่ทุกประการตรงนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าการเลือกซื้อยางเนี่ยแน่นอนครับยางเก่ายางใหม่มีผลแต่ในเรื่องของจิตใจแต่ในเรื่องของคุณภาพแล้วไม่มีผลนะครับแต่เราต้องดูในเรื่องของที่มาของยางนั้นๆร้านของยางเนี่ยมีการจัดเก็บที่ถูกต้องหรือเปล่าอย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าการจัดเก็บยางถูกต้องตามกรรมวิธีเขาหรือเปล่าเก็บยางให้ห่างจากแสงแดดห่างจากความร้อนห่างจากสารเคมีห่างจากความชื้นห่างจากของมีคมหรือเปล่าถ้าร้านยางมีมาตรฐานในการจัดเก็บที่ดีแล้วยางเก่ายางใหม่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่ๆวันนี้แสดงให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่า3 ปีในความแตกต่างของยาง ไม่มีผลเลยผมไม่สามารถที่จะจับ feeling ของยางได้เลยว่ายางนี้คือยางใหม่ยางนี้คือยางเก่าถือว่าเท่าเท่ากันยางเก่ายังให้ความรู้สึกที่ดีกว่าเสียด้วยซ้ำในบางมิติในบางความรู้สึกของผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะครับการเลือกซื้อยางของคุณผู้ชมนะครับผมอยากจะเรียนแนะนำว่าเลือกซื้อยางจากร้านที่ได้มาตรฐานร้านที่มีการจัดเก็บยางที่ได้มาตรฐานไม่จำเป็นจะต้องเป็นยาง Bridgestone เป็นยางแบรนด์อื่นก็ได้เพราะวันนี้ทางผมและทาง Bridgestone ที่ร่วมกันทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ต้องการให้คุณมาดูที่ Bridgestone เป็นหลัก แต่อยากให้ดูในเรื่องของความรู้ของยาง ความรู้ในเรื่องของการเลือกซื้อยางที่ถูกต้อง ยางแบรนด์อื่น ยี่ห้ออื่น ถ้าเก็บถูกวิธีก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับยางใหม่เหมือนกัน ยางเก่าเก็บถูกต้องก็มีคุณสมบัติเหมือนยางใหม่ ดังนั้นเนี่ยเลือกซื้อยางจากร้านขายยางที่ผ่านมาตรฐานมีการจัดเก็บที่ถูกต้องเท่านั้น และเจ้าของร้านยางเองก็อยากแนะนำอย่างนี้ครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปดั้มราคายางเก่าแล้ว เพราะในวันนี้คุณภาพของยางเก่าเท่าเทียมกับยางใหม่ เพียงแต่คุณต้องเก็บยางให้ถูกต้องถูกวิธี ร้านยางร้านไหนที่มีการจัดเก็บที่ไม่ถูกวิธีก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มีการเก็บยางให้ถูกต้อง เพื่อประโยชน์ของคุณเอง เพื่อประโยชน์ของลูกค้า เพราะในวันนี้ได้มีการพูดคุยแล้วว่าสต็อกยางจริงๆเนี่ยอยู่ไม่เกินปีครึ่งหรอกครับ มันไม่ถึง 3 ปีมันไม่ถึง 4 ปีหรอก ไม่ต้องไปกังวลแค่ปีครึ่ง ยางก็ถูกเทรดออกไปหมดแล้ว โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ แต่ถ้าคุณไปเจอยางที่มีอายุการใช้งานเก่าๆล่ะ ต้องกังวลหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลถ้าร้านยางร้านนั้น เก็บยางอย่างถูกต้องถูกวิธี คุณภาพยางคุณเหมือนเดิมแน่นอน และนี่คือความร่วมมือระหว่าง autolifethailand.tv และ Bridgestone ประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ด้านหลังผมนี่คือ Proving Ground ของทาง Bridgestone ที่ใช้ทดสอบยางระดับโลก เราใช้สนามนี้ในการทดสอบประสิทธิภาพของยางที่เป็นยางเก่าและยางใหม่ ดังนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังขาไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามีลับลมคมในหรือไม่มีมาตรฐานหรือเปล่าทุกอย่างมาตรฐานแน่ๆครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับ ผมนิธิ ตุ้มปฐมและ autolifethailand.tv ขอขอบคุณทุกท่าน แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ